ตัดผมมาสั้นมากนะครับ วันนี้ก็ไปคุยกับช่างตัดผมมาเขากำลังสนใจประกันสุขภาพ ถามว่าเนี่ยดูผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีหลายบริษัทเหมือนกัน อันนั้นก็ดูเหมือนจะถูกนะ อันนี้ก็เหมือนจะคุ้มครองดีกว่าแบบไหนจะโอเค ก็เลยจะเล่า case study ให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องการซื้อประกันผ่านทางออนไลน์นะครับ
มีอยู่เคสหนึ่งนะครับ ก็เจอผ่านเพื่อนแนะนำนะครับ นัดเจอกันเขาบอกว่ากำลังสนใจประกันสุขภาพ แต่เห็นในเน็ตเนี่ยก็เลือกบางบริษัทเอาไว้ละ เห็นถูกดีน่าซื้อนะครับ อาจก็เลยถามว่า เอ๊ะเรามีตัวแทนที่รู้จักในบริษัทนั้นแล้วหรือยังที่ไว้ใจได้อะนะ เขาก็บอกว่าไม่รู้จักตัวแทนคนไหนเลย เห็นจากทางอินเทอร์เน็ตใน Google แค่นั้นเอง อาจก็เลยบอกว่าลองคิดดูดีๆนะ เพราะว่าในการที่เลือกซื้อประกันสุขภาพเนี่ยควรจะดู 3 ปัจจัยหลักเนาะ ข้อแรกก็คือบริษัทนั้นมั่นคงยาวนานหรือเปล่านะครับสำหรับ AIA ที่อาร์ตขายเนี่ยก็ยาวนานมากหลักร้อยปี ข้อที่ 2 ก็คือประกันสุขภาพที่เลือกซื้อน่ะจะต้องมีความคุ้มครองที่ดีเหมาะสม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ไม่ขอเพิ่มเบี้ยนอกเหนือจากเงื่อนไขในเล่มกรมธรรม์ข้อที่ 3 ไม่ว่าจะซื้อประกันกับบริษัทไหนอยากจะให้มีตัวแทนคอยดูแลครับ เพราะว่าประกันเนี่ยมีภาษาหลายอย่างที่อ่านบางคนก็ไม่ค่อยเข้าใจ เพราะมันคือภาษาประกัน เราควรจะต้องมีตัวแทนคอยอธิบายอย่างชัดเจนแล้วก็ตามเรื่องให้ ลูกค้าก็เลยอยากจะสบายใจนะครับ ตัดสินใจเลือกซื้อประกันสุขภาพกับอาร์ตอยากจะให้อาร์ตดูแลอาร์ตก็ดูแลมาตลอด 6 ปีกว่าๆเลยนะครับ อาร์ตก็เลยคอยอัปเดตข่าวสารนะครับ ส่งของขวัญปีใหม่ไปให้ด้วยทุกๆ ปี แล้วก็ส่งเอกสารในการลดหย่อนภาษีไปให้ลูกค้าทุกปีเหมือนกันครับ ผ่านมา 6 ปีที่บริการกันมาตลอดนะครับ วันนี้ลูกค้าตรวจพบเนื้องอกรังไข่ก็ไม่สบายใจครับ จะต้องมีการอัลตราซาวด์แล้วก็เช็คผลเลือด ค่าใช้จ่ายคร่าวๆก็หลักแสนนะครับ ก็เลยกังวลว่าประกันตัวนี้จะครอบคลุมหรือเปล่า หลังจากโทรคุยกับลูกค้าอาร์ตก็เลยรีบติดต่อโรงพยาบาล เช็คว่าโรงพยาบาลนี้สามารถจะแฟกซ์เคลมกับ AIA ได้นะครับ แล้วก็ถามเรื่องกระบวนการ pre-claim ก็คือในการยื่นเคลมก่อนการรักษาจริงว่าประกันตัวนี้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทุกอย่างหรือเปล่าลูกค้าจะได้สบายใจ แล้วก็ส่งรายละเอียดทุกอย่างสรุปไปให้ใน LINE ให้ลูกค้าสบายใจอีกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะช่วยประสานงานทุกอย่างให้กับลูกค้าเวลาที่ลูกค้ากังวลนะครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่า เวลาทำประกันสุขภาพเนี่ยพอจังหวะที่เจ็บป่วยแล้ว หลายคนก็ไม่มีอารมณ์ที่จะติดต่อกับบริษัทประกัน เพราะว่าบางทีภาษาประกันมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ ในการที่มีตัวแทนช่วยดูทุกอย่างให้วิ่งเรื่องทุกอย่างให้เนี่ยก็จะทำให้ลูกค้าสบายใจไปได้อีกระดับหนึ่งนะครับ ใครสนใจอยากจะทำประกันสุขภาพนะครับ แทนที่จะไปค้นหาใน Google ลองถามเพื่อนหรือว่าคนที่รู้จักที่เป็นตัวแทนประกันให้เขาช่วยดูแลดีกว่าครับ